สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับห้องเรียนออนไลน์ในวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราพอจะมีความรู้เรื่องการเปลี่ยนสถานะของสารไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงสาร แต่เป็นหัวข้อย่อยก็คือ พลังงานกับการเปลี่ยนสถานะของสารกันนะคะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนเรามาดูคลิปนี้ก่อนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการละลายของภูเขาน้ำแข็งใช่ไหมคะ นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าน้ำแข็งที่อยู่บนภูเขาละลายลงมาได้ยังไง ถูกต้องค่ะ เนื่องจากว่าอุณหภูมิของโลกสูงขึ้น ซึ่งเป็นผลมาจากภาวะโลกร้อนใช่ไหมคะ แสดงว่าการที่น้ำแข็งจะเปลี่ยนสถานะไปเป็นน้ำหรือไปเป็นของเหลวได้ ต้องอาศัยพลังงานความร้อนใช่ไหมคะ ครูจึงมีการทดลองมาให้นักเรียนได้ศึกษากันนะคะ การทดลองนี้มีชื่อการทดลองว่า ความร้อนกับการเปลี่ยนอุณหภูมิของสาร แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปในหน้าที่ หนึ่งร้อยสอง นะคะ กิจกรรมที่ สี่จุดสอง อุณหภูมิกับการเปลี่ยนสถานะของสาร ซึ่งเราจะทำการทดลองในตอนที่สองนะคะ ก่อนจะไปดูคลิปการทดลองสร้างตารางบันทึกผลตามภาพที่ครูให้ดูเลยนะคะ แล้วเราไปชมคลิปการทดลองพร้อมกันเลยค่ะ
ตอนการเปลี่ยนสถานะของสสารเป็นอย่างไร วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม ใส่น้ำแข็งก้อนเล็กๆ ปริมาณ สองในสาม ของบีกเกอร์ แล้ววัดอุณหภูมิของน้ำแข็ง ให้ความร้อนแก่น้ำแข็งในบีกเกอร์ด้วยตะเกียงแอลกอฮอล์ ใช้แท่งแก้วคน คนน้ำแข็งตลอดเวลา วัดอุณหภูมิและสังเกตสถานะของสิ่งที่อยู่ในบีกเกอร์ทุกๆหนึ่งนาทีจนเดือด เมื่อเดือดแล้วยังคงให้ความร้อนต่อไปอีกสามนาที แล้วหยุดให้ความร้อน นำข้อมูลที่ได้ไปเขียนกราฟความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิกับเวลา
หลังจากที่เราทำการทดลองแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำอุณหภูมิที่นักเรียนจดพร้อมกับเวลานะคะ มาสร้างกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิกับเวลา ซึ่งภาพตัวอย่างนี้นะคะ เป็นการสร้างคร่าวๆเท่านั้น ไม่ใช่ตามผลการทดลองของเรานะคะ นักเรียนจะเห็นว่า อุณหภูมิของน้ำแข็งนะคะ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ องศา เมื่อเราปล่อยระยะเวลาไปสักพักนะคะ ถึงจุดหลอมเหลวของน้ำแข็งก็คือ น้ำแข็งจะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นของเหลว จะทำให้มีอุณหภูมิสูงขึ้น ซึ่งจุดหลอมเหลวของน้ำแข็งก็เท่ากับ ศูนย์ องศานะคะ จากนั้นนักเรียนจะเห็นว่ากราฟจะเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้ก็คืออุณหภูมิของสารที่ได้รับพลังงานความร้อนไป จนถึงจุดจุดหนึ่ง ซึ่งน้ำจะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นไอ เราเรียกมันว่าจุดเดือดนะคะ เมื่อถึงจุดเดือดแล้ว แม้ว่าเราจะปล่อยให้มันมีระยะเวลานานขึ้น แต่อุณหภูมิก็จะคงที่ค่ะ จากการทดลองนะคะ ทำให้เราทราบว่าเมื่อให้ความร้อนขณะที่น้ำเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นของเหลว และจากของเหลวไปเป็นแก๊ส ซึ่งอุณหภูมิขณะเปลี่ยนสถานะจะคงที่นะคะ ทำให้เราสามารถสรุปผลการทดลองได้ว่า สสารจะมีการเปลี่ยนสถานะเมื่อได้รับหรือสูญเสียความร้อนนะคะ โดยอุณหภูมิของสสารขณะเปลี่ยนสถานะจะคงที่ค่ะ จากการทดลองนักเรียนจะสังเกตว่าเมื่อสารเปลี่ยนสถานะใช่ไหมคะ ซึ่งพลังงานความร้อนที่ได้รับหรือสูญเสียไปจะใช้ในการเปลี่ยนสถานะของสาร ทำให้อุณหภูมิจะยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ โดยพลังงานความร้อนทั้งหมดจะทำให้อนุภาคของของแข็งสั่นมากขึ้นและมีพลังงานมากขึ้น จนทำให้อนุภาคของมันเคลื่อนที่ออกจากตำแหน่งเดิม จึงสามารถเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นของเหลวได้นะคะ และในขณะเดียวกัน เมื่อของเหลวได้รับพลังงานความร้อน พลังงานความร้อนจะทำให้อนุภาคของของเหลว มีพลังงานมากขึ้น จึงทำให้อนุภาคของของเหลว เกิดการเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น จนเคลื่อนที่ออกห่างจากกันมากขึ้น ทำให้แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคน้อยลง ของเหลวจึงเปลี่ยนสถานะกลายเป็นแก๊สได้ค่ะ ซึ่งในการเปลี่ยนสถานะของสารแต่ไม่เปลี่ยนอุณหภูมิจากที่เราได้เรียนรู้นี่นะคะ เราเรียกว่าความร้อนแฝงของการหลอมเหลวค่ะ ซึ่งเกิดจากปริมาณความร้อนที่สสารมวลหนึ่งหน่วยนะคะทำให้สสารเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นของเหลว โดยที่อุณหภูมิไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ มีหน่วยเป็นแคลอรี่ต่อกรัม หรือจูลต่อกิโลกรัม ครูขอยกตัวอย่างเช่น น้ำนะคะ น้ำแข็งหนึ่งกรัม ซึ่งมีสถานะเป็นของแข็ง มีอุณหภูมิที่ศูนย์องศา เปลี่ยนไปเป็นน้ำที่เป็นของเหลวหนึ่งกรัม และมีอุณหภูมิที่ศูนย์องศาเช่นเดียวกัน ซึ่งความร้อนแฝงของการหลอมเหลวนี้นะคะ เราเรียกว่าค่าความร้อนแฝงของการหลอมเหลวของน้ำ ซึ่งจะมีค่าทั้งหมด แปดสิบ แคลอรี่ต่อกรัม ซึ่งก็หมายถึงว่าต้องใช้ปริมาณความร้อนในการเปลี่ยนสถานะจากน้ำแข็งไปเป็นน้ำ โดยที่สถานะเปลี่ยนและอุณหภูมิไม่เปลี่ยน ในหนึ่งกรัมจะใช้ แปดสิบ แคลอรี่ค่ะ นอกจากความร้อนแฝงของการหลอมเหลวแล้วนะคะ ยังมีความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอค่ะ ซึ่งก็หมายถึงปริมาณความร้อนที่สสารมวลหนึ่งหน่วย ที่ทำให้สสารเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นแก๊ส โดยที่อุณหภูมิไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ มีหน่วยเป็นแคลอรี่ต่อกรัม หรือจูลต่อกิโลกรัม ครูขอยกตัวอย่างน้ำเช่นเดิมนะคะ ครูมีน้ำอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศา ซึ่งมีสถานะเป็นของเหลวนะคะ เมื่อให้พลังงานความร้อนจะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นแก๊ส ซึ่งจะได้อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเช่นเดียวกัน การเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นแก๊สเราเรียกว่าค่าความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอของน้ำนะคะ โดยจะใช้พลังงานทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบ แคลอรี่ต่อกรัม ในการเปลี่ยนน้ำ หนึ่ง หน่วย ให้ไปเป็นไอน้ำ หนึ่ง หน่วยค่ะ จากที่อธิบายไปทั้งหมดเรามาสรุปความรู้กันนะคะ จากของแข็งเปลี่ยนสถานะไปเป็นของเหลว และเปลี่ยนไปเป็นแก๊ส เมื่อได้รับพลังงานความร้อนนะคะ อย่างแรกเมื่อสสารได้รับหรือสูญเสียความร้อน สสารอาจมีการเปลี่ยนสถานะ โดยขณะที่สสารเปลี่ยนสถานะอุณหภูมิของสสารจะคงที่นะคะ สอง การจัดเรียงอนุภาคหรือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาค และการเคลื่อนที่ของอนุภาคของสสารเปลี่ยนแปลงไป จากที่ครูอธิบายไปนักเรียนจะสังเกตนะคะว่า จากของแข็งไปเป็นของเหลวและไปเป็นแก๊ส รูปร่างของอนุภาคจะเปลี่ยนไป เนื่องจากแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคของสารนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้าย ปริมาณความร้อนที่สสารได้รับหรือสูญเสีย เมื่อสสารมีการเปลี่ยนสถานะขึ้นอยู่กับความร้อนแฝงของการเปลี่ยนสถานะของมวลของสารนะคะ จากที่ครูอธิบายมาทั้งหมดนะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะทำกิจกรรมที่ สี่จุดสอง จากที่ครูอธิบายไปข้างต้นได้นะคะ จากนั้นให้นักเรียนตอบคำถามในหน้า หนึ่งร้อยสี่ นะคะ ซึ่งก็จะมีคำถามอยู่ตรงนี้นะคะ โดยใช้ผลการทดลองที่เราได้ทำการทดลองร่วมกันในวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับความรู้เรื่องพลังงานกับการเปลี่ยนแปลงสถานะของสาร ครูหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้จากการเรียนออนไลน์ครั้งนี้นะคะสำหรับวันนี้ครูขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ